โรคหัวใจและหลอดเลือดถือว่าเป็นอัตราตายอันดับหนึ่งของโลกใบนี้ของเรานะครับ ในขณะที่ประเทศไทยอัตราตายด้วยโรคหัวใจและหลอดเลือด หากรวมกันในกระบวนการที่เกี่ยวข้องทั้งหมด เช่น หัวใจวาย สมองขาดเลือด หรือว่าเกี่ยวข้องกับระบบหลอดเลือดทั้งหลาย ถ้ารวมกันก็เป็นอันดับหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งระบบตรงนี้นะฮะเป็นระบบสำคัญที่สุดระบบหนึ่งของร่างกาย หากเราดูแลระบบหัวใจและหลอดเลือดให้ดี สภาพร่างกายทั้งหมดก็จะดูดีไปโดยสมควรนะครับ ดังนั้นการใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลหัวใจและหลอดเลือดก็คือผลิตภัณฑ์ Agel Heart นะซึ่งประกอบไปด้วยโคเอนไซม์ คิว เท็น โพลีโคซานอล โฟลิก และสารอาหารอีกประมาณ ห้าถึงหก ชนิด ที่เกี่ยวข้องกับการดูแลระบบหัวใจและหลอดเลือดทำให้หัวใจของท่านแข็งแรงและหลอดเลือดสะอาดอยู่ตลอดเวลา ปกป้องคอเลสเตอรอลไม่ให้เกาะกับหลอดเลือดได้ และช่วยลดสารที่ทำให้หลอดเลือดแข็งที่ชื่อว่าโฮโมซิสเตอีน เนื่องจากว่าหัวใจของท่านนั้นนะจำเป็นต้องสูบฉีดโลหิตทั้งวัน โคเอนไซม์ คิว เท็น จึงเป็นส่วนประกอบสำคัญในการให้พลังงานกับหัวใจของท่านที่ดูแลด้วยผลิตภัณฑ์ Agel Heart ครับ